ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน บูรกุลหนึ่งนะครับ ได้พี่ขับรถมาให้อย่างดีเลยนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวธรรมถ้ำปู่คำ
เราเข้าไปข้างในนะครับถ้ำปู่คำนะครับบูรกุลหนึ่งนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ วังเวียงใครไม่เคยมา มาตามมานะครับ
ไปกันเลย
ตอนนี้ได้รถแล้วนะครับ เราได้รถนำเที่ยวแล้วนะครับ ใช้รถสองแถวนะครับ700,000เที่ยวรอบวังเวียงแล้วก็กลับมารับน้องสาวอยู่ที่นี่อีกรอบนึงนะครับ รอบเย็น ไปต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ VIP รอบเมืองรอบสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับ ไม่ได้ไปนานไม่ได้อยู่นานไปเที่ยวไปถ่ายคลิปวิดีโอ
ทำนางฟ้าทำนางนอนไปมูลกุลหนึ่งคูณสองแล้วก็กลับมา
ใช่ใช่ใช่
น้องสาวคนมาฮอดก็กลับมาฮับ
เพราะว่าเที่ยวเข้าเวลาก่อนมารับน้องสาว
โอเค
เที่ยวเข้าเวลาก่อนรับน้องสาว ไปสองคนนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าเวลาก่อน
แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดหมายจนได้นะครับ ที่วังเวียง น่าตื่นเต้นมาก มองไปข้างหน้า ภูเขาโขดหินสวยงามมากมากเลย ก่อนที่จะไปถึงบุรกุลหนึ่งเนี่ย เราจะแวะถ่ายรูปก่อน แวะให้พี่โซเฟอร์จอดรถให้เราไปถ่ายรูปที่ริมน้ำซองก่อน อันนี้เป็นสะพานแดงแคบๆนะครับ ไม่สามารถที่จะวิ่งสวนได้หากว่าคันนึงไปแล้วนะ คันที่มาข้างหน้าต้องจอดรอก่อน เพราะว่าให้รถวิ่งได้แค่คันเดียว
มาถึงน้ำซองแล้วนะครับ วังเวียงต้องมาที่นี่นะครับ ล่องเรือคายักกันเต็มเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่นักท่องเที่ยวไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาวังเวียงนะครับ มาสัมผัสของจริงที่นี่นะครับ มานั่งเรือหางยาวนะครับพายเรือคายัก เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่สะพานด้านล่างนะครับ ยืนอยู่สะพานด้านล่างให้ชมกันชัดๆนะครับ มาแล้วไม่พลาดนะครับ วันพรุ่งนี้เราอาจจะมาล่องเรือที่นี่กันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ โอ้โห เจ็บมากๆเลยนะครับ เจ็บมากๆ ต้องมาให้ถึงวังเวียงให้ได้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ มีสะพานไม้ให้ข้ามฝั่งนั้นได้นะครับ เรามาชมวิวนะครับ เรามาชมวิวทำคลิปวิดีโอสวยๆนะครับ อากาศตอนเย็น นั่งดื่มนั่งดิ้งกันที่ริมน้ำได้เลยนะครับ สวยมาก โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ อย่าพลาดตกสะพานก็แล้วกันนะครับ นู่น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 อย่าไปขวางสะพานเขาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มาแล้วนะครับ ล่องเรือหางยาวน้ำซองนะครับ ที่วังเวียงใครมีประสบการณ์บ้างนะครับ หลายคนคงเคยมาที่นี่แล้วนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆนี่ นักท่องเที่ยวนะครับ เหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ทักทายนะครับ ทักทาย สวยมากๆเลยนะครับ น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึกแต่น้ำไหลแรงตลอดเลยนะครับ เป็นน้ำซอง สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ มาจากไหนครับ มาจากบุรีรัมย์ <laughs> ชลบุรีบุรีรัมย์ต้องรู้จักร้านนำพลหมูย่างเกาหลี <laughs> มาเที่ยวเหมือนกันครับมาเจอเพื่อนคนไทยมาจากบุรีรัมย์นะครับ สวยมากๆ มาเจอเพื่อนคนไทยนะครับ มาหาที่พักเหมือนกันนะครับ มาเที่ยวเหมือนกัน สวยมากๆ น้ำใสปิ้งเลยนะครับ ครั้งแรกของเรานะครับ ไม่พลาดที่จะนำคลิปมาให้ชมกันนะครับ บรรยากาศ น้ำซองนะครับ ที่วังเวียงนะครับ อากาศตอนนี้นะครับ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็น สวยมาก
รถผมก็จอดอยู่ที่
จอดที่ไหน ลาจอดรถไว้หนองคาย จอดรถไว้หลวงพระบางเป็นสะพานให้ชาวบ้านข้ามไปข้ามมากันได้นะครับ ใครจะสนใจนั่งเรือก็ไปเช่าได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของนำพลหมูย่างเกาหลีกันนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ ติดตามต่อไปเรามีหลาย ๆ คลิปให้ชมกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับริมน้ำซองกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนที่ผมมาถึงที่นี่ ก็ประมาณ4 โมงเย็น4 โมงกว่าๆเห็นภาพภูเขาที่อยู่ข้างๆไหมครับที่ผมกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ขณะนี้ อันนี้เขาเรียกว่าผาแดง ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่เคย ฟังเพลงวังเวียง ไม่ว่าจะเป็นวังเวียงอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นผลงานเพลงที่แต่งมา ก็มักจะมีผาแดง ผาแดงก็คือที่เห็นอยู่ขณะนี้ด้านข้างๆซ้ายมือ ข้างๆขวามือนี่แหละนะครับผาแดงของวังเวียง ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามมาก ระหว่างทางที่กำลังขับรถไปขณะนี้เรามุ่งหน้าไปที่บูรังกุลหนึ่ง ซึ่งเราก็ พอจะมีเวลานะครับพอจะมีเวลา ไปเที่ยวบูรังกุลหนึ่งแล้วก็ ขึ้นไปที่ถ้ำปู่คำ ก็ลองดูนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็พาชมบรรยากาศพาชมวิว ภูเขา ของวังเวียง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น ขณะนี้นะครับ ตอนเย็นนี้อากาศ สวยงามมากๆเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวที่ ขับรถ ไปเที่ยวแล้วก็ขับวิ่งสวนมาเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมองด้านข้างก็จะมองเห็นรถที่วิ่งสวนมา ก็คือนี่ก็ มาจากที่บุรกุลหนึ่งนั่นแหละนะครับ ที่กำลังขับรถวิ่งสวนกันมาขณะนี้ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม แต่ว่า ถนนหนทางที่เข้าไปเนี่ยมัน อาจจะไม่ราบรื่นเหมือนกับถนนที่เมืองไทย พี่โซเฟอร์เล่าให้ฟังว่าถ้าไปบุรกุล2เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางฝุ่นเข้าไปประมาณกิโลกว่า วันนี้เราก็เลยเลือกจะมาที่นี่ก่อน เพราะว่า ค่อนข้างที่จะถึงเร็วกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้
บูรกุลหนึ่งนะครับ ได้พี่ขับรถมาให้อย่างดีเลยนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติถ้ำปู่คำ
เราเข้าไปข้างในนะครับถ้ำปู่คำนะครับ บูรกุลหนึ่งนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ วังเวียงใครไม่เคยมา มาตามมานะครับ
ไปกันเลย
ห้ามพลาดนะครับ หากใครเคยมาต้องเห็นป้ายนี้นะครับ ถ้ำปู่คำ ซื้อปี้ก่อนซื้อปี้ก่อนสองคน สองคน เวลาปิด 17:30 น.เวลาปิด 17:30 น.นะครับ ยังทันอยู่ยังทันอยู่ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับ อันนี้เราเข้าไปบุรกุลหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้รอตั๋วอยู่แม่บ้านกำลังไปซื้อตั๋วนะครับ พาชมบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ ก็จะมีที่ ตรวจตั๋วอยู่นะครับบนกวนปี้ภาษาลาวโอ้ยแค่ภูเขาก็สวยแล้วนะครับ แค่ภูเขาก็สวยละ ได้ยังได้ยัง อ๋อปิด6 โมงไม่เป็นไร
คนละ20,000
คนละ20,000นี่นะครับ บัตรผ่านประตูไปตรวจตั๋วตรงนี้ นี่บอลกวดปี้ บอลกวดปี้ ตรงนี้กดตั๋วก่อนกดปี้ก่อนนี่ เดินเข้าไป ปิด6 โมงเย็นนะครับ ไม่ใช่ 17:30 น.นะครับ ปิด6 โมงเย็น ยังมีเวลาอยู่ มีเวลาอยู่นะครับโอ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วข้างหน้านู่นนะ ไปข้างหน้านู่นนะ สวยมากถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นักท่องเที่ยว ขนาดตอนเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 17 นาฬิกาแล้วคนยังเยอะเลยนะครับ มีสัญลักษณ์งูใหญ่ด้วยปูหิน เนี่ยตรงนี้ไง เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายก่อนเดี๋ยวเข้าไป นู่น adventure ถึงว่าได้ยินเสียงควัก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 โอ้ หอนสลิงได้ด้วยโอ้ยเอาแล้ว <laughs> น่ากลัว ไปเชียงใหม่ยังไม่ไปเลย เชียงใหม่ยังไม่เล่นเลย นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะครับคือไปโดดน้ำได้นะครับนั่น เห็นไหม นี่แหละนะครับที่ชื่นชอบที่มาวังเวียงกันนะครับ อันนี้เป็นบุรกุลหนึ่งนะครับ บุรกุลหนึ่ง น้ำแร่เขียวเลย ดูน้ำนะครับดูน้ำสวยไหมสวยไหม ข้างบนโหนสลิงได้นะครับหากใครสนใจนะครับโหนสลิงได้ ข้างบนจะมีที่โหนสลิงอยู่นะครับมีนานเห็นไหม ใจวิวเลยนะครับหากใคร เป็นโรคหัวใจ หากใครกลัวความสูงไม่แนะนำ นี่แหละนะครับที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะครับ บัวลกุลหนึ่ง วังเวียง บรรยากาศเป็นธรรมชาตินะครับรวมๆแล้ว ที่นี่ยัง สวยงามเหมือนเดิมนะครับ นักท่องเที่ยวชื่นชอบ มาโดดน้ำสวยๆใสๆได้นะครับมาโดดน้ำสวยๆใสๆได้ น้ำได้สีมรกตเลยนะครับน้ำแร่ธรรมชาติ บูรกุลหนึ่ง นั่น มีปลาด้วย สวยมากเลย ให้อาหารปลาด้วยผัก นี่ไงอาหารปลาที่เขาซื้อไปให้อ๋อนี่ไง เป็นตะกร้าตะกร้าละจักบาท20 บาทอ๋อ ตะกร้าละ20 บาท ตะกร้าละ20 บาทนะครับ ไปต่อไปต่อนั่นโดดมาเป็นคู่เลย คู่สองคนเลย มาถ่ายทางนี้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ที่นะครับ ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ สวยงาม เป็นบรรยากาศที่น่ามาเที่ยว โอ้โห ขนาดไม่ใช่ ฤดูการท่องเที่ยว ยังสวยขนาดนี้ คนเยอะนะครับ คนเยอะ ทั้งไทยทั้งจีนเยอะมาก อันนี้จะค่ำแล้วนะครับ 17 นาฬิกาเท่าไหร่ตอนนี้